สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับจะเตะกันในคืนวันที่สามนะครับกุมภาพันธ์นะครับเวลาตีสามหรือว่าตรงกับเช้าวันที่สี่กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับไปดูตารางอันดับคะแนนกันก่อนก็แล้วกันนะครับเชลซีตอนนี้อยู่อันดับที่หกนะครับยี่สิบสามนัดสี่สิบคะแนนในขณะที่เวสต์แฮมนะครับอันดับที่สิบสี่ ยี่สิบสามนัดยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ความพร้อมมาทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีกันก่อนนะครับหลังจากที่มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะครับในช่วงปีใหม่เสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีก็สามารถเก็บชนะได้สองและเสมอหนึ่งจากสามเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บได้สี่แต้มจากสองเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกที่พบกับบอร์นมัธแล้วก็วูฟแฮมตันด้วยนะครับการชนะวูฟ สามหนึ่ง นะครับช่วยให้เชลซีเนี่ยจบสถิติไร้ชัยห้านัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นชัยชนะในลีกสูงสุดนะครับนัดที่สิบเอ็ดของฤดูกาลนะครับนัดนี้นะครับเอนโซ มาเรสกาก็ยินดีนะครับที่ได้เห็น ทีมของเขาเองเนี่ยกลับไปสู่ท็อปโฟร์นะครับโดยมีคะแนนนำหน้าแมนซิตี้คู่แข่งในนัดล่าสุดอยู่สองแต้มนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ตั้งเป้ามาเก็บอย่างน้อยหนึ่งคะแนนที่เอติฮัดด้วยนะครับนัดล่าสุดนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจุดที่น่าสนใจก็คือว่าเชลซีเนี่ยนะครับสิบครั้งหลังสุดเจอกับแมนซิตี้ทุกรายการนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปแปดนะครับคือสถิติเนี่ยเออแย่กว่ากันชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาคุมทีมเนี่ยนะครับคือมีโอกาสชนะคือ หนึ่งศูนย์ ในรอบชิงชนะเลิศ ยู ซี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้เพียงนัดเดียวในการเจอกัน สิบหก นัดหลังสุดที่เจอกับแมนซิตี้นะครับและทำประตูไม่ได้ถึงเจ็ดนัดเลยทีเดียวนะครับโรเบิร์ตซันเชสยังคงได้รับโอกาสลงเล่นกับแมนซิตี้นะครับหลังจากที่ทำพลาดในนัดที่เจอกับวูฟแฮมตันด้วยนะครับเริ่มเกมมานะครับเชลซีเนี่ยฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของอับดุลคอดีคูชานอฟนะครับยิงประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังนะครับโอ้โหแมนซิตี้บุกกระหน่ำครับในบ้านตัวเองนะครับรวดเดียวสามประตูเลยนะครับจากยอสโกกอดิโอเออร์ลิงฮาแลนด์และฟิลโฟเดนนะครับจบเกมเนี่ยชนะไป สามหนึ่ง นะครับนักข่าวก็จี้ถึงความผิดพลาดของโรเบิร์ตซันเชสอีกครั้งนะครับกับมาเรสกาซึ่งมาเรสกาเนี่ยก็ตอบไปว่าเราเนี่ยเริ่มเกมได้ดีเราได้ประตูก่อนและน่าจะได้ประตูที่ สองถึงสาม หนเกมจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะถ้าเรานำแต่เราพลาดไปนะครับเราเล่นได้ดีแต่ก่อนจบครึ่งแรกไม่นานเราเสียประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ประตูที่สองทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนโรเบิร์ตเป็นคนแรกที่ยอมรับเขารู้ว่าต้องทำให้ได้ดีกว่านี้การทำงานหนักทุกวันคือหนทางของการปรับปรุงเราพยายามคุยกันกับพวกเขาทุกคนด้วยเรากำลังเดินหน้าเราดีกว่าเมื่อ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนหลายเหตุการณ์เนี่ยทำให้เราเนี่ยดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับมาเรสกาก็ยังสนับสนุนโรเบิร์ตซันเชสนะครับคือแฟนเชลซีเนี่ยก็เริ่มบ่นๆกันแล้วนะว่าเอแม่ ตัวโกดีๆเนี่ยปล่อยยืมหมดหมดเลยนะครับสำรองบ้างอะไรบ้างนะนะครับ ก็ ให้กำลังใจนะครับยังให้ความเชื่อใจโรเบิร์ตซันเชสอยู่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเขาคือคนแรกที่รู้ตัวดีว่าทำผิดพลาดนะเรามีเวลาหนึ่งสัปดาห์เพื่อดูปฏิกิริยาของโรเบิร์ตรวมถึงปัจจัยอื่นแล้วค่อยมาตัดสินใจกันในเกมต่อไปในเชลซีนะครับจะไม่มีโรโมลาเวียนะครับเวลลี่โฟฟาน่าเบอร์โนบาเดชิลโมเรมิโคไรมูลิกที่ติดโทษแบนนะครับเจ้าเฟลิกขอลากลับบ้านด้วยเหตุผลส่วนตัวและกราเบรียลโซโลนีผู้รักษาประตูมือสามเจ็บนิ้วนะครับยังไม่พร้อมลงเล่นนะครับนอกจากนั้นมีการปล่อยยืมเรโตเวกาเซนทามีคนมาให้ยูเวนตุสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรียกเทเวอร์ชอร์บากลับมาจากการยืมตัวจากคริสตัลพาเลซด้วยนะครับมาดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมกันบ้างนะครับเกรแฮมพอตเตอร์นะครับตัดสินใจรับงานที่เวสต์แฮมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่โดนปลดจากเชลซีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็คุมนะครับนัดแรกแพ้นะครับใน เอฟ เอ คัพกับที่วิลล่าพาร์คนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคุมทีมลงเตะในลีกอีกสองรายการนะครับที่ลอนดอนสเตเดียมก็ชนะฟูลแลมไป สามสอง นะครับแล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน สองศูนย์ ในนัดถัดมานะครับถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับบุกเยือนแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็เสมอกันมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคือตัวแกรมพอตเตอร์เนี่ยเข้ามาในช่วงที่เวสต์แฮมมีปัญหาเรื่องเกมรุกกับนะครับตำแหน่งเกมรุกแล้วก็พวกแผงกองหน้าทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นมิเคลอันโตนิโอนะครับนิคัสฟูคุกก็เจ็บนะครับจอร์โบเวนก็เจ็บนะครับเลยต้องใช้ลูคัสเปเกต้าเนี่ยมาเป็นกองหน้าจำเป็นนะครับก็ไม่แน่ใจว่าในช่วงตลาดนะครับหน้าหนาวเนี่ยจะมีนะครับตัวผู้เล่นเสริมเข้ามาไหมนะครับในเกมกับวิลล่านะครับนาทีที่แปดเนี่ยวิลล่าได้ประตูขึ้นนำจากจาคอบแรมซี่แต่ว่าก็มาตีเสมอได้นะครับจากเอเมอร์สันไพเมรี่นะครับแบ็กซ้ายของทีมนะครับก็เสมอกันไปแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสามนะครับแกรมพอตเตอร์เนี่ยยังมีปัญหาปวดหัวนะนอกจากเอ่อจาร์โบเวนมิเคลอันโตนิโอแล้วนิคัสฟูคุกแล้วนะครับยังมีคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกซ้ายตัวเก่งก็เจ็บอีกด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงกองหลังชองแคลร์โตดิโบนะครับไม่พร้อมจะลงเล่นในเกมนี้นะครับก็โอ้โหมาเจอแบบนี้เนี่ยอุตส่าห์ตัดสินใจรับงานแล้วนะครับเจอปัญหาแต่คิดว่าบอร์ดบริหารเวสต์แฮมเนี่ยก็น่าจะมีงบประมาณในการดึงตัวผู้เล่นเพิ่มเข้ามานะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวสัก หนึ่งถึงสอง ตำแหน่งนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้ง เชลซีชนะ ห้าสิบหก เวสต์แฮมชนะ สี่สิบสี่ เสมอกันไป ยี่สิบสาม ครั้งนะครับล่าสุดเจอกันในลีกเดือนกันยายนนะครับที่ลอนดอนสเตเดียมเชลซีบุกไปชนะมา สามศูนย์ นะครับ เวสต์แฮมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับเชลซีห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ในส่วนของห้านัดหลังสุดที่เล่นในบ้านของเชลซีนะครับก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนเวสต์แฮมห้านัดหลังสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนนะครับชนะหนึ่งแพ้สองและก็เสมอสองด้วยนะครับครั้งล่าสุดนะครับเจอกันเนี่ยนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะที่เวสต์แฮมสามารถบุกมาชนะเชลซีได้เชลซีไม่แพ้เวสต์แฮมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มาสี่ครั้งแล้วติดต่อกันแล้วนะครับเชลซีเล่นในบ้าน สิบเอ็ด นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้หนึ่งนัดนะครับเวสต์แฮมเล่นเป็นทีมเยือน สิบเอ็ด นัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้หนึ่งนัดนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านนะครับของเชลซี หนึ่งจุดแปดสอง ประตูต่อนัดเวสต์แฮมเวลาเป็นทีมเยือน หนึ่ง จุดศูนย์เก้า ประตูต่อนัด ค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับเชลซีเล่นในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด ประตูต่อนัด ส่วนเวสต์แฮมเวลาเป็นทีมเยือนนะครับ หนึ่งจุดหกสี่ ประตูต่อนัดนะครับนี่คือโอกาสการเสียประตูนะครับนักเตะที่ยิงประตูให้เชลซีเยอะสุดโคพาเมอร์ สิบสี่ ประตูนะครับเวสต์แฮมเป็นจอร์ดโบเวนห้า ประตูนะครับรองลงมาก็โทมัสชูเซกห้า ประตูและลูคัสปาเกต้าสี่ ประตูด้วยกันนะครับโคพาเมอร์นะครับก็แอสซิสต์ให้เชลซีเยอะสุด หก ลูกจอร์ดโบเวนแอสซิสต์นะครับให้เวสต์แฮมเยอะสุดนะครับห้าลูกด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากจบแมตช์นี้นะครับจะมีเกมนะครับเชลซีไปเยือนไบรตันนะครับส่วนเวสต์แฮม จะเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเชลซีเนี่ยยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูใน ห้า นัดหลังสุดเวสต์แฮมเสียประตูอย่างน้อยนัดละ หนึ่ง ลูกใน หก นัดหลังสุดทั้ง สอง ทีมไม่ชนะในลีกมาทั้งคู่ถ้าเชลซีเอานำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเชลซีเป็นโคพาเมอร์นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนักเตะกำลังหลักของเชลซีแล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดยิงไป สิบสี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์นะครับแต่ว่าก็ถ้าเป็นบอลถ้วยนะครับจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะเชลซีจะมีชุดสองนะเพิ่งเล่นไปสองนัดยังไม่มีประตูนะครับโคพาเมอร์เนี่ยติดทีมชาตินะครับตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็ถือว่าย้ายมาจากแมนซิตี้เนี่ยเป็นอะไรที่โอ้โหเชลซีเนี่ยได้ของดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังหลักนะตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของทางเวสต์แฮมนะครับต้องยกให้กับลูคัสปาเกต้านะครับลูคัสปาเกต้าตอนนี้นะครับเล่นกับเวสต์แฮมไปทุกรายการ ยี่สิบห้า นัดนะครับยิงไปทั้งหมด ห้า ประตูนะครับถือว่าเป็นแนวรุกที่เป็นความหวังของทีมมากที่สุดแล้วนะเพราะตัวหลักๆนี่เจ็บหมดเลยนะครับจอร์ดโบเวนนิคัสฟูคุกซัมเมอร์วิลนะครับมิเกลอันโตนิโอก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็น่าจะอีกนานกว่าจะกลับมาได้นะครับถือว่า มิดฟิลด์ตัวรุกชาวบราซิลคนนี้นะครับน่าจะเป็นกำลังหลักในยุคของแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งเชลซีกันก่อนนะครับแม้ว่าโรเบิร์ตซันเชสจะผิดพลาดมาสองนัดแต่ว่าเอนโซมาเรสกาก็เหมือนว่าอยากให้กำลังใจนะครับและเพิ่มความมั่นใจจะยังส่งลงต่อไปแน่นอนนะครับตำแหน่งอื่นไม่น่าจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าชุดที่เล่นกับแมนซิตี้เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมาปรับเรื่องการเข้าทำนะครับจังหวะเกมรับเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของระบบก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งโรเบิร์ตซันเชสก็หลังสี่คนทางขวาใช้ลิสเจมที่กลับมาฟิตแล้วนะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับเทเวอร์โชโลบากับลีไวโควิลนะครับแบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูเรยานะครับกลางรับสองคนเอนโซฟ r นาเดสจะจับคู่กับมอยเซสเกเซโดนะครับตัวรุกสามคนทางขวานะครับโนนี่มาดูเอเก้นะครับโคพาเมอร์ทำเกมตรงกลางนะครับทางซ้ายโจดอนซันโชหน้าเป้านิโคลัสแจ็คสันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นชุดหลักชุดเต็มนะครับที่ เชลซีนะครับใช้มาตลอดนะช่วง หลังเลยนะครับ เจ็ดแปด นัดหลัง สิบ นัดหลังเนี่ยนะครับจะเป็นชุดนี้นะส่วนใหญ่อาจจะมีสลับบางคนถ้าเกิดมีการบาดเจ็บเท่านั้นเองนะครับไปกันทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมกันบ้างนะครับ เวสต์แฮมนะครับยังไม่มีตัวเสริมเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรแฮม พอตเตอร์จะมีตัวเลือกไม่มากนักนะครับ ข้างหน้านะครับกองหน้าเนี่ยยังมีตัวสำรองกองหน้าอีกหนึ่งคนก็คือแดนนี่อิงส์นั่นเนี้ยอาจจะต้องเข็น นะครับแดนนี่อิงส์ลงนะครับอาจจะครึ่งหลังหรือครึ่งแรกก็แล้วแต่เนี่ยอิงต้องได้ลงแน่นอนนะครับอาจจะต้องใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับโดยระบบจะมาในระบบนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับอัลฟองโซ อาเรโอลานะครับกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนแม็กซิมิเลียนคิวแมนนะครับเรเมียคูฟาลและอารอนเครสเวลนะครับกลางสี่คนวิงแบ็คขวาอารอนวาบิซาก้าที่โอ้โหเหมือนเคมีเนี่ยตรงกับทางเวสต์แฮมนะครับลงเล่นแล้วเล่นดีมากๆเลยทีเดียวนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยนะครับแบ็กซ้ายเป็นเอเมอร์สันพาเมรีนะครับแล้วก็ตรงกลางโทมัสชูเซก จะจับคู่กับเอสสันอาวาเลนนะครับตัวรุกสองคนโมฮัมเหม็ดกูดูดนะครับกับคาร์ลอสโซเลอร์นะครับหน้าเป้านะครับยังใช้ลูคัสเปเกต้าไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแดนนี่อิงลงมาในครึ่งหลังนะครับเป็นทีเด็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี้นะครับเชลซีมีสถิติที่ดีกว่าในบ้านนะครับกับทางเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นไม่น่าจะผิดพลาดง่ายๆแล้วนะครับและนี้น่าจะสามารถบทชนะเวสต์แฮมไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ หากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาร่าเทรนต์แล้วก็ฟันไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดตามติดต่อ ไลน์ แอท โกโตซีเดียม นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่าหนึ่งร้อยแมตช์เลยทีเดียวนะครับ